มีแค่นอนอยู่นอกเนี่ยตอนขึ้นเราก็ลากเข้าไปเนาะตอนขึ้นไปนอนไหนนี่ เออนั่นโอ้ นี่มาเอาอยู่ก้นมากวดได้นี่นะ โอ้ยอยู่กวดท่านได้ไปเหยียบสลีกันไป อยู่กวดใหญ่ผู้ละการผู้ละการแทนอย่างแบบบ่เห็นหรอ เนาะไปท่าแพทย์เนาะ กวดเมียนนี่นะ คือว่าถ้าอยู่ป้าลึงทิมทิมซักกระทิมกินก็กินไปซื้อนะ ถ้ามาแต่เทื่อได้บอกตลอดเนี่ยแต่ก็คือว่านะ ไปท่าแพทย์ ไปเท่า เมื่อวานนี้กินเบียร์เข้าหนึ่ง กินเบียร์เข้าวันนี้นะ <laughs> กินบ่ กิน เนอะ <laughs> กินตี กินเนี่ยหนึ่งกินซาบจอกหนึ่ง เมาบ่ บ่เมา อ่ะสวัสดีครับผู้ชมโอ้คลิปนี้ที่ว่าเป็นการ เมนเครื่องเมนข้องเที่ยวสุดท้ายสำเร็จเรียบร้อยแล้ว บ่าวเอ๊กก็มาซอยเอาเฟืองได้โอ้ยเปิดเปิดเพลง ไปนี่ก่อนบัดนี้ พอดีเขาเจ้าเปิดเพลงเขาเจ้าเอารถไป เออ อ่ะมันเป็นยัง อันนี้นี่เพลงเสียงเพลงเหรอนี่ <laughs> ได้ นี่เขาเจ้าเมียนเครื่องเหรอที่ว่า เป็นการที่มาบ้าวเกียวมาลามข้าม โอ้ห้องน้ำก็สะอาดสะอาดเรียบร้อยแล้วแล้วเนาะงามเนาะแต่ว่าวันนี้เขาเขาไล่ เป็นห้องน้ำที่ ดูทันสมัย เนาะ นี่ก็ขางมักทั่ว ขางมักแตง เปิดเพิ่งส่วนมักทั่วมักแตงก่อน พระเจ้าเมียนเครื่องเป็นรอบสุดท้ายซึ่งว่าสำเร็จในการ จัดพิธีมอบรับเฮือนไปอย่างเป็นทางการแล้ว โอ้ขึ้นไล่ได้แล้วนี่ ปุกสะชีก็มี นี่ว่าเป็นระบบฟาร์มเป็นระบบ ที่ดีเนาะนะคอกไก่ก็มี เป็นสัตว์เป็นส่วนเนาะเฮ็ดเป็นสัตว์ส่วนดีดักเนาะคอกไก่ ปลูกผัก ปลูกมักบวบมักแตงมักหน่อย ต้นมันยังไงมักไฟบ่บ่เกี่ยวกับบ่ฮู้เนาะ มีคลองใส่ไก่เนี่ยสิได้เอาผ้ามาเอาผ้าย่างมาลงก่อนเนาะ ผ้าย่างมาลงนี้ ไอ้ปลูกยังสนิทตึม ตอแห้งแล้วเนาะเนี่ยต้นไผ่กันอยู่หั่นเนาะ เพื่อเป็นสัตว์เป็นส่วนแล้วเนาะค่อยปรับค่อยปรุงไปสัตว์แล้วเนาะ นี่นี่ก็ขึ้นเริ่มขึ้นไล่บอนก็เจ้าห้ากินห้านอนยังยังขึ้นเต็มนี่อยู่ นี่ของแม่เจวอนเพิ่นที่เนาะของแม่เจวอนเพิ่นมาซอย ทาง เรื่องการเกษตรแม่เจวอนเป็นผู้ซอยหลักเลยเนาะเฮ็ดเฮ็ดคอกเป็ดคอกไก่ เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังไป แบ่งสัดส่วนไปแต่ละอันไป มีนอมีหยังปลูกออมเต็มนี้แล้วมันเขาเจ้าไปห้านอก็ง่ายแล้วเนาะ บรรยากาศดีแค่เนี่ยต้นไม้นั้นบักโกนทุกคนเนาะดีแต่เขาเจ้าปั๊มทิมเนี่ย ขันบ่ปั๊มนี่บ่เป็นเลยอย่ามันทับซะเฮือนที่ มันเป็นโกนนะ ที่ได้เบิ่งเคลียร์บ่นำจะได้เป็นเคลียร์แต่ละอันแต่ละอันตัวใดเป็นตับปั๊มก็ได้ปั๊มออกก่อน เคลียร์ทับใส่เฮือนแล้วมันแห้งยุ่ง มันก็ว่ากันความมันเนี่ย บ่เห็นบ่เห็นหนุ่มๆย้อนว่าไป เป็นเครื่องหมดแล้วเนาะ อันนี้เสียฟันเพื่อก่อเห็นเฮียอยู่หั่นน่ะ เสียกันฟันไผ เออโอ้โหดีแล้ว <laughs> สิได้สิได้ร้อยเอาเลย <laughs> ขี่รถเหมือ
เขาจะนุ่งมานี่
น่าจะแม่นเนาะสิปะกันสติ๊กเอา ปะกันสติ๊กบ่ดอก ไว้อันเวลาเขาเจ้าไปทางหญ้าทางสวนยังหรอ แต่ว่าหาสติ๊กเกี่ยว ติ๊กอันนี้เป็นเสียกันฟันเด้อน้องเอาไปใส่เด้อบัดน้องไปเสียยาเสียยังนะ กินนั่งกินนมเลย มันก็เก่งโพดแล้วบุญรอดเลย อันนี้เอาไว้นี่อันนี้นะ เอาไว้ดีๆไว้วัดอันน้องไป ป้าไปย่างกับไปเสียยาส่วน โอ้เขาจะเฮ็ดแปลนเหมือนเดี๋ยวนี้นะ คุณนะเปลี่ยนขึ้นหอถึงเรียกถึงหรือมามอให้หนึ่งเนี่ย อนามัยเวลาแค่คนมายาม ในยังเดี๋ยวอนามัยต้นไม้ต้นนี้นี่น้ำเนี่ยให้เป็นฟืนเลย แต่ว่าต้องได้จักสตินใหญ่ก่อนบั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 น ออกก่อน ตกรถแมลง แมลงยานั้น ตกรถไว้เนาะ ทางยากขนาดทุกคนรถมุนอุยปุยจนขี้ตมเต็ม ทางยากขี่รถมาไกลๆเนาะจอบเนาะ โอ้ยยังไปอยู่ป่าพ่อจะสั้นหมดเนี่ยนะ ไปยังมาอยู่น้ำไปติ๊กเนี่ยอยู่พี่เลยแม่อยู่น้ำไปติ๊กเลยแม่ นี่จอม อยู่น้ำไปติ๊กพี่เลยเนาะ
ไปเลยเกือบชื่อเยอะ ชื่อเอา
ไปเอื้อยเกือบทื่อ ที่เกือบ อ่ะบุรุษปลดเกือบไปใส่อีกแล้วทิมพี่แล้ว ลงกับสุเกือบพร้อมเด้อให้ลงเด้อเนี่ยเกือบนี่นะ ยินบ่ ได้ยินบ่ บ่ ได้ยินบ่ ป้าป้าหนึ่งว่าองดู โอ้หนึ่งทรงไม้เนี่ยแต่ว่าเสียบ้านเดี๋ยวหนึ่งเสียไม้เธออาบน้ำก่อนเนาะ อืมเอา จุกเกอร์แม่มาพี่ลงซะฮะ มาพี่ก่อน น่า <laughs> ไว้แล่นเราแล่นเราคนน่ะ โอ้ย แล่นฟาวแล่นให้เอาว่า นึกว่าลุงอีสานให้ พุ่น อัดประตูกันเลย อัดประตูกันเลย แหน่แหน่แหน่เออติ๊ก อันประตูน้องเขาใส่อะไรก่อนฮะล่ะบ่ ใส่ทางหน้าบ่เบิ้ง ติ๊กเขาใส่ทางหน้าครับบ่ ติ๊ก
ยัง
เขาใส่ทางหน้านี่ครับบ่
บ่บ่มี
เอ้า มันสร้างยังบ่สร้างฮะสนะ
เชื่อติดตั้งเนาะมันเดินหนึ่งบ่เชื่อหาย
เออ
บ่ได้หายเชาะเบิ่งแต่กระปูแล้วตอกมัด
อืมตอกมัดเหล็กมัดเอา บ่ได้สร้างเฮ็ดฮักก้นนี่ เฮ็ดบ่แล้วสำเร็จให้สร้าง ที่จริงเขาจะไว้สร้างข้างหน้าไม่ใช่ข้างนอก
จ้า
โอ้ป้า <laughs> สักจึกเพิ่นเฮ็ดมาลอยสกัดอยู่นี่ โอ้มา มาลอยกันอยู่นี่ได้บ่ได้เลย ท่านมาแล้ว
เออ
ท่านมาแต่เช้าแล้ว
เออ
แย่บึกอายเนี่ยเปื้อนหมดเลย
โอ้ย
รถนะ
คุณพี่น้อง
คุ้มเดี๋ยวบ่ฮาเว้าเลย
บ่ให้เว้าเล่นบ่
อืม
ขึ้นยากเนาะขึ้นยากสิกลับนี่นะ
เว้าบ่ได้ละ อืม
มาเจอน้องจอมเมื่อกี้
แล้วน้องจอมมานี่แล้ว
โอ้
นี่นะ
โอ้บุญรอดไอ้พี่น้อง บุญรอดเบเกอรี่จำกัดมหาชน
คือว่า คือว่าจะบ่ได้เจอกันนะโอ้สักจิกขึ้นนะ
เอ้ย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 ฟอนดูฟอนดูจะบ่เห็นบุญรอดฟอน
ก็ เห็นแล้ว
ฟอนฮะ
เอาท้ายเต็มแม็กแล้วนะสุดแล้วเอออันนี้รอบมากแล้วนี่นะ
ว่า สบายดีท่านผู้ชมนะ สบายดีเลยอ่ะหนึ่งสองสามสบายดีท่านผู้ชมอ่ะสบายดีท่านผู้ชมเลย
โอ้ยสักจิกมันร้อยเฮ็ดกันอยู่นี้
สบายดีท่านผู้ชม
อ้าวสลดน้องจอดไปใส่
อุ้ย
เดือสัก
เจ้าดีเทิง
โอ้ดีแต่ไอ้ไอ้กำลังใส่ย่างขึ้นไปเลยนะ
อุ้ย อือ
กองอีทางน้าล่ะบัดนี้ <laughs> อาไปสิย่างก็ไปเทิงไหนเมื่อกี้เนี่ยดีแตน้องท่านมา
อุ้ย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  อุ้ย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 สบายดีเลยสบายดีเลย สบายดีท่านผู้ชมโอ้
นี่นั่งอันนี้นะมวก
สบายดี
แหนมันทุแล้วเด้ไอ้รอดนะเก่งก็
ไปไปไป
นั่นนะกินขนมน้ำร้อนได้สวะ
อ่า
เอาสักจิกก็มาแล้วมาโดยบรินัดไม่
มามาพี่มาพี่
สักจิกมาโดยบรินัดไม่เลย
ที่ไหนคำหน่อยบ่
คำน้อยเอาโต๊ะไปส่ง
เออ โอ้
เข้าใจเนี่ย
ซื้อหมวกมามือก่อนนี่บุครบ
เออ
เออไอ้น้องเด้วะดิ
มันเป็นยัง
<laughs> อายขนาดเลย
เออเออ
น้องๆเด้วะดิ
มีแต่อันเรานั่นก่อนเรา อันนั้นมาไอ้ก็ได้นั่นหมายหนึ่งได้วิทยุ
ว่า
ให้คำหน่อย
อ๋อ
มันไว้จะได้วิทยุพอดีได้วิทยุให้คำหน่อย
เอาบุญน้ำมาใส่
เอาบ่ได้ก็เอาโต๊ะไว้
อ่า อุ้ยมาเจอ
สอรี่เพิ่นมัน นอนพิตี้มาแรงอ่ะ เอาเลยไปเป็นยังอย่าไปนั่งละอาชินั่นเอา เอ้ยเห็นบอกเพิ่นนอนอยู่นอกพี่เด้ เวลาตอนเว้นเขาเจ้ากะลากมานอนนอกเนาะอันเตียงเนี่ยตอนคืนแล้วกะลากไปนอนไหน เออสมพระจันทร์เนี่ยเราบ่จักนอนนอกแต่เรานอนปกติแล้วก็นอนในอยู่แล้วอันเตียงพับนี่นะพระจันทร์เราบ่มักนอนนอกเนาะ เราอยู่ลาวแล้วก็นอนในผู้เดียวเราแล้ว เรามีเตียงพับนอนแห่งสบายเราก็นอนได้คนคือเก่า เนาะมีแค่นอนอยู่นอกเนี่ยตอนคืนเราก็ลากเข้าไปเนาะตอนคืนไปนอนไหนนี่ เออนั่นโอ้ นี่มาเอาอยู่ก้นมากดได้นี่นะ โอ้ยอยู่กวดท่านได้ไปอยู่สลีกันไป อยู่กวดใหญ่ผู้ละการผู้ละการแทนอย่างแบบบ่เห็นหรอ เนาะถ้าแพทย์เนาะ กวดเมียนนี่นะ คือว่าถ้าอยู่ป้าลึงทิมทิมซักกะทิมกินก็กินไปซื้อนะ ถ้ามาแต่เทื่อได้บอกตลอดเนี่ยแต่ก็คือว่านะ
ดีใจบ่ใส่เกลือผ่ามานก
ไผ
ดีใจบ่ใส่เกลือผ่ามา
ใส่ละหวะ
น้องนะ
เออ
ว่าเดี๋ยวดีจะบ่ใส่เกลือผ่าว่ะ ใส่เกลือผ่าแล้วมุนุยปุ้ย
ขี้ต้มตี โอ้เพิ่นนะปัดเด้อมันนั่นเด้อช่องเปือนเด้อ ดังนอนไปนอนมาเป็นขี้ ไข่ไล่ได้ อันนี้ก็พี่อวันเพิ่นโอ้ดีใจแล้วพุทธว่านั่งนอนสบายบ่ นอนสบายบ่ คักบ่ สบายเนาะสบายก็นอนพื้นเนาะ <laughs> นั่นก็สบายเนาะ คักบ่ คักสุดยอดเลย เออเห็นบ่ เบิ่งแม่จอมเขาเจ้าได้เตียงแล้วยังว่าคักก็ ไอ้คุณก็ได้ทีบก็มีโทรทัศน์พร้อมก็ เออ ไอ้คนก็ได้รถทิพย์ก็ จอมกินยังก็กินขนมกับไอ้หลอดเนี่ย <laughs> ขนมมาย่างแสบบ่ แสบแน่ เออแสบ แสบก็กิน ขนมเป็นท่อ โอ้เพิ่นไม่เท่ามีอ่ะ สุดๆโอ้ดีใจแล้วดีใจแล้วเขาเจ้าได้เตียงงามแล้วเตียงคักแล้ว นะเพื่อนความเพื่อนเนาะ เพราะจันให้เรานอนอยู่หน้าอยู่แล้วเนาะปะให้เรานอนหน้าท่าน คือว่าเนี่ยเขาเจ้ามักอยู่สไดก็เขาเจ้าเฮ็ดเอาเนาะมีไปบังคับไล่ก็บ่ได้ดอก เพราะมักอันใดก็นอนในเพราะมักนอนนอกก็นอนนอกเนาะเตียงศิลากออกศิลาเข้าก็แล้วแต่เพิ่น บางคนเขาก็เอาเข้าไปนอนในน้ำที่เขาเอามานอนนอกน้ำเนาะ
สามสิบลัง เลือกเท่าไหร่
เอามาห้าสิบไปเรื่อยอันเศร้านี่
เลือกสาม วันจักโมงเลย
จักโมงหรอ ไปเรียนห้าหกโมงเลย
ไออยากบอกแล้วว่าน้ำท่วมเพราะว่าย่านเขาเจ้ากำลังม่วนน่ะ
อันที่จริงละแห้งแล้วอันมันท่วมก็แห้งลง
ว่า
โอ้ยเป็นยานี่ก็นำน้อยสิบุเดียวมันก็ลง
แห้งไว้
เออขึ้นไว้ลงไว้ขึ้นเงาะ ใช่ไหมน้ำคลอง น้ำอันนี้มันก็ขึ้นก็ลงอยู่นั่นแหละ ฝนตกล่างก็ขึ้นแด้มันน้ำน้อย
เอ้ยก็เป็นห่วงก็ถามก็บ่
น้องไปส่งเพื่อนแต่เช้าพุ่นสัก
เออเก้าโมงไปส่งเพิ่นอยู่ด่านฮอดด่านก็ประมาณสิบเอ็ดโมง กลับมาพี่
เมื่อแรกนอนพี่กันตี
โอ้คนนี้แหละ
เอานอนกระโดดมือเข้านั้นไปเด้
อันนั้นมื้อน้องลงเวียงไปเช้าดิ
ที่โรงเรียนตอนเช้าอีก มือเท้าแพทย์สอบมึงสักจึกนะ อ่ะไม่ห้ามไม่เท้าแพทย์ได้แม่สัก ไม่เท้าแพทย์ขึ้นฮอตเจ้านี่นะ
ย่างไปยังฮอดบ้าน
เมื่อวานนี้กินเบียร์เขาบ่ เจ้าน่ะ กินบ่ กินแหน่
กินแล้วมันเมา
กินน้อยเดียว กินจากจอก
จอกจอก
สามจอกสี่จอกไม่เท่าแพทย์กินบ่
อีเพชรก็กิน
แพทย์ก็กินหนึ่งกินจากจอก
เจ็บบ่อีเพชรกินที่ชอบจอกนี่ก็มีน้ำ
กินสองจอกสามจอกเออไม่เท่าแพทย์ ไม่เท่าแพทย์ ไม่เท่า เมื่อวานนี้กินเบียร์เข้าหนึ่ง กินเบียร์เข้าวานนี้นะ <laughs> กินบ่ กิน เออ <laughs> กินตี กินเนี่ยหนึ่งกินซาบจอกหนึ่ง เมาบ่ บ่เมา <laughs> ผู้เฒ่าเพิ่นกินซีมหน่อยนึง แล้วจันก็กินเพิ่นว่ากินหน่อยนึงกินอันเดียวแล้วจันก็ได้ เทวก็กินสามอันหนึ่งสามจอกหนึ่ง จอกก็คือแก้วเนาะ สามจอกสามแก้ว โอ้ยน้องจอมเพิ่นก็เอาไอ้หลอดกลับไปกลับมาหั่นน่ะ เป็นถ้าแผนว่าใช้เราหยับพุ่นแล้วก็บ่หยับเนาะเราจักอยู่มอพี่เนี่ยไปพุ่นได้ก็แย่พุ่นเนี่ย เป็นส่วนตัวของเราห้องนึงนั่นนะ <laughs> ห้องนึงเลยเนาะ โอ้เขาเจ้าล้างถ้วยยังบ่แล้วป่านนี้
ก็ได้ไหมนะออกมาเพื่อเติมเขานั่งเลยเอา ไป
ไผ่
เขาลูกแกะ
ไผ่ ไผ่ ไผ่เกาะ
เป็นผู้ชายเดี๋ยว
ผู้ชายอันเดียว
เดี๋ยวมัน นี่ไอ้ตัว
โอ้
นี่ไอ้
เมื่อวานนี้เห็นคนไล่บ่ คนไล่น่ะม่วนบ่ ไปเต้นนำเข้าบ่เมื่อวานนี้นะ
อ่า
ไอ้เต้นเนี่ยเนาะเต้นบ่
อ่า
ไอ้เท่าแพทเต้นบ่ไม่เท่ามี บ่เต้น เต้นสินะ ฟอนน้อยๆไปเต้นว่านี้เด้
อ่า
<laughs> อีหลี ไม่เท่ากับฟอนบ่ ฟอนห้องเพลงเด้ บ่ฟอน ยังว่าบ่ฟอน ฟอนนำเข้าเด้อ เมื่อวานนี้บ่ได้ฟอนเลย มีแต่ไม่เท่ามีฟอน ได้ฟอนบ่ เออไม่เท่ามีฟอน <laughs> เดี๋ยวไม่เท่ามีฟอนฟอนนำเข้า
ไม่เคยขึ้นเลยเนี่ย
เจ้าก็ฟอนชินเข้าบ่น้อยน้อยน้อยเข้าดีดักมาเออ เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำคลิปบุญนำมึงพูว่าเพิ่นจะได้ <laughs> บ่เก็บบ่ได้มาเด้ มือขึ้นเห็นไม้นะ
ใช่
เจ้าว่าไปซะนะเจ้าก็ไป เมื่อวานนี้โลกบุญบ่ เนาะ
ไปหมด
ไปหมดเนี่ยนะไปนั่งกินอยู่หั่นตัวเองก็ไปไปเท่าน่ะ
ไปหมดเลยไปนั่งกินชินปืนนัวกับปลาแดง
กินปลาเด้กินชิ้นควายเด้
แดง
ชิ้นควาย
ควายบ่เป็นควายตัวนัว
ตัวนี้ก็ นัว ควายแน่นั่นนะ บุญนำค้าควาย
เท่านี้เนาะ พอกัน
ฟอดหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยอ้ายเนี่ย <laughs> ลีเมื่อวานนี้ไม่เท่าแพทฟอนบ่เนลี่
อ่า
เห็นเห็นเห็นไม่เท่าแพทฟอนบ่ฟอนเนี่ย ก็บ่ฟอน <laughs> มีแต่ไม่เท่ามีฟอน
อ่าก็บอกทาง
มันนี่บ่สร้างสร้างแน่
เป็น
เป็น
เป็นค่ะ
เป็นเอาฟอนดูเอาละฟอนมึงเอาฟอนไหม ไหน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 นี่นะ
อ่าก็เป็น
เป็น เป็นเห็นแล้วเห็นฟอนแล้วชินะเห็นดู บางทีก็เห็นทางฟอนให้เราเบิ่ง ไหนนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนี่นะนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย <laughs> นี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย
เป็น
เป็นแน่
ให้ มันตาย
อืม
ไปกิน ไป ไปห้อง นะ
<laughs> เออ นี่ อ่ะว่ากันไปนะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้สักจิกกะละมาแล้วบัดนี้นะโอ้ยบ่ได้นัดกันได้เด้มาโดยบ่ได้นัดหมาย
มาโดยบ่ได้นัดหมาย
เออ สักจิกเถเพิ่นเลาะอยู่แถวนี้นี่ไล่มือเตื้อจากมือแล้วเหรอ
โอ้ยสามสี่มื้อเลยละ
ตามสี่มือแล้วเนาะ
แม่นละ
นอนนำอายเต็มคืนนึงก่อนว่าเว้ย
โอ้ยมื้ออื่นน้องลงเวียงแต่เช้า
ขึ้นฮอตกัน ลมกะยาก็ค่อยไปแต่เด็กไปเดินเป็นตึ้งนึงเอาเบิ่งวันที่ยังมื้อน่ะ
จะเบิ่งถนนหนทางกันแม่ <laughs> จะเบิ่งถนนหนทางกัน สบายดีท่านผู้ชมเด้อสบายดีเอฟ
เออเอา
ซี บ่าวกีแก้ว
สบายดี เอฟ ซี ของบ่าวบุญอนา สักจึกนำเนาะแล้วผมบ่าวบุญนำเนี่ยมาแต่บุญนำไล่นะ <laughs> สักจึกบ่ได้มาดนแล้ว ทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จิขอลาไปก่อนนะแต่ไม่เท่ามีเด้เพิ่นเอาเตียงมานอนด้วยนอกไปแหละเนาะ
โอ้จะเอาเตียงมาป่ะ
สำหรับคลิปนี้เออของพี่อาวัน
ว่า
เป็นซื้อมาให้คนละหน่วยอันนั้นของอัน
โอ้น้องเอาสาบมาให้เราเราบ่เอาดิ
<laughs> เรามีแล้วเนี่ยเรามีตอนนี้
อยากได้เด้ เรา
<laughs> เออเออ จะได้แต่ยาสูบ
นี่
<laughs> ได้เฮ้ยจะได้อันนี้ โอ้อยากได้แต่ยาสูบ
จ้า
ยาสูบ เออเอาเอาทุกคนเนาะลากันไปสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปต่อไป สบายดี